ชีวิตคู่อยู่เพื่อเลิก เมื่อเรามีความคิดแบบนี้ เรารู้ตัวไหมคะว่าเรามีขยะอยู่ข้างใน ใครที่มีคู่แล้วคิดแค่ว่าอืมอยู่ไปเพื่อเลิก อยู่ไปเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง อยู่แล้วต้องได้เลิกแน่ๆ เวลาที่เรามีความคิดแบบนี้เรามีขยะแบบนี้ สิ่งที่เราจะได้เจอคือ การรักพี่เสียดายน้อง จะเลิกก็เสียดาย จะอยู่ก็กระอักกระอ่วน ไม่มีความสุขอยู่กันไปทะเลาะกันไป จงคลีนตัวเองให้ขยะชีวิตมันเบาบางลงบ้าง วันหนึ่งเราจะได้คำตอบของชีวิต วันที่เราทุกข์เมื่ออยู่ในชีวิตคู่ ก็ขอให้รู้ว่าตัวเรานั้นแหละไม่เรียว เรานั่นแหละที่ไม่จริงใจกับตนเอง เราไม่จริงใจกับคู่ชีวิตของเรา เพราะเราเลือกเขามา เพราะเหตุผลบางอย่าง ความคิดภายในของเราไม่เสถียร เพราะเราถูกอีโก้ครอบงำ แต่เมื่อเราอยู่ด้วยกันแล้ว ใช้ชีวิตด้วยกันแล้ว ไม่ว่าจะมาจากความรักหรือไม่รักหรือเหตุผลอะไรก็ตามแต่ จงทิ้งอดีต ทิ้งอนาคต ถ้าอยู่ด้วยกันจงโฟกัสที่ปัจจุบันขณะ อย่าหลง อย่าฟุ้ง อย่าเสียเวลาชีวิต เมื่อตัดสินใจอยู่กับใครแล้ว ช่วงระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันน่ะ อย่าให้มันเป็นช่วงเวลาที่เสียเวลาในชีวิตไปเปล่าประโยชน์ เมื่อมีโอกาสได้อยู่กับคนคนหนึ่ง จงอยู่ให้ได้ประโยชน์ คำว่าอยู่ให้ได้ประโยชน์คือ ได้ประโยชน์ การตื่นรู้ การหลุดพ้น ได้เรียนรู้ เราต้องมาอยู่กับคนแบบนี้ ที่เราอึดอัดใจ ที่เราไม่ได้รักเขา เพราะเราเองมีขยะภายในที่ต้องสะสาง ขยะเราถึงดูดเขาเข้ามา เพราะเขาคนนี้แหละจะมาช่วยสะสางทางไปสวรรค์ให้เรา เมื่อเราได้เรียนจิตวิทยาเหนือตน เราจะได้เข้าใจ เราจะได้คลีนตัวเราเอง คลีนขยะเราให้เข้าใจ ให้เข้าถึง จงใช้จิตวิทยาเหนือตนนำทางชีวิตคู่ อยู่ก็ให้เบา ให้สุข ให้สงบ จบก็ให้เบา ให้สุข ให้สงบ แก่นมันมีแค่นี้เองนะคะ มีชีวิตคู่แบบไม่เสียเวลาชีวิต คือการหมั่นถามตัวเองว่าวันนี้ในชีวิตคู่ของเรา แต่ละวันที่ผ่านไปที่จบลง เราได้ตื่นรู้และหลุดพ้น สุขสว่างอะไรแล้วหรือยัง อย่าปล่อยให้ชีวิตแต่ละวันผ่านไป โดยที่เราไม่ได้อะไรนะคะ